อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะว่าวันนี้จะมาแลกบัตรทรูให้ดูนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปก่อนๆนั้นที่เราเล่นเกมเนาะ Royal Casino นะคะ ที่บอกว่าเอามาแลกแล้วก็เคยโชว์แลกเข้า wallet เป็นเงินสดแลกเข้า wallet ไปแล้วรอบหนึ่ง แต่คราวนี้เราจะมาแลกเป็นบัตรเลย บัตรแบบบัตรเงินสดทรูค่ะ แล้วก็เอารหัสมาใส่รับเงินเลย แต่วันนี้แลกน้อยๆให้ดูก่อนเนาะสัก50 บาท บัตรนี้ก็คือแบบมีหลายหลายราคามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเริ่มต้นที่50 บาทถึง500 บาทเลยนะทุกคน วิธีแรกคือง่ายมาก ในเมื่อแบบว่าเราเล่นเกมไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเรามีชิปที่แบบค่อนข้างเยอะแล้ว การแลก50 บาทนะคะ ชิปขั้นต่ำของที่เราควรมีก็คือแค่ 750,000 เองทุกคนประมาณนะ โดยประมาณนะ คือเราเล่นแค่แป๊บเดียวเราก็ได้แล้ว 750,000 เราก็สามารถแลกบัตรทรูได้แล้ว 50 บาทนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะลองแลกให้ดูกันว่ามันแลกง่าย หรือแลกยากหรือแลกยังไง นะคะ วิธีเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันแลกประมาณไหนนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็เข้ามาที่หน้าเกมแบบนี้เลย เนี่ยเราเล่นมาได้สักพักแล้ว โอเค เรามาดูที่ ร้านค้าแลกรางวัลเลยนะ แล้วก็กดที่แลกเปลี่ยนโดยชิปนะคะ เห็นไหมทุกคนมันจะมีบัตรทรูขึ้นถึง 500 บาทเลยนะคะ ก็จะบอกจำนวนชิปที่เราจะต้องใช้เนาะ โอเค วันนี้จะลองแลกสัก 50 บาทให้ดูนะคะ ใช้ 700,000 กดแลกได้เลยยืนยันปุ๊บ โอเค นี่คือได้แล้วนะคะ บัตรทรู1ใบนะ มันก็จะไปเข้าที่กล่องข้อความสีม่วงด้านขวานะทุกคน เสร็จแล้วคือเราก็กดเข้าไปในกล่องข้อความได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นบัตรที่เราแลกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ พร้อมกับแบบว่าให้เราเข้าไปดูรหัสอะไรประมาณนั้นเนาะทุกคน ก็รอสักแป๊บหนึ่งบัตรก็จะขึ้นนะคะ โอเค เรากดแลกแล้วปุ๊บเข้ามาแล้วเห็นไหมทุกคนได้แล้ว50 บาทนะคะ มันก็จะขึ้นแล้วเห็นไหมที่กล่องม่วง จากนั้นเราก็ไปกดเลยเห็นไหม มันก็จะขึ้นว่ายินดีด้วยได้ของรางวัลจากร้านค้าแลกรางวัล50 บาท กดรับปุ๊บจะมีหมายเลขบัตรขึ้นพร้อมพิมพ์แล้วก็แคปไว้ก็ได้เผื่อว่ากลัวหายอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บพอเราได้รหัสบัตรมาแล้ว ต่อไปไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปลองโหลดเล่นกันนะคะ แล้วก็ไปที่แอป True Wallet เนาะ แล้วก็กดเติมเงินปกติเลย เติมเงินแบบว่าเหมือนที่เราเติมแบบไปซื้อของหรืออะไรธรรมดานะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดมันก็จะมีคำว่าบัตรเงินสด True นะคะ กดไปที่บัตรเงินสด True แล้วก็เอารหัสที่เราได้เมื่อกี้นั่นแหละ มาใส่ได้เลย พิมพ์ไปได้เลยค่ะ รหัสที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้ ถ้าใครไม่รู้ก็ย้อนไปดูที่เราแคปไว้ก็ได้ หรือว่าเข้าไปดูที่หน้าเกมก็ได้นะคะ ในกล่องข้อความ พอพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บ เลขก็จะมีประมาณ14หลักนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะทุกคน พิมพ์เสร็จปุ๊บนะคะ ก็คือกดถัดไปได้เลย แค่นี้เองง่ายๆมาก กดถัดไปได้เลยค่ะ โอเค ถัดไปแล้ว จากนั้นมันจะขึ้นจำนวนเลขบัตรนะคะ โอเค เห็นไหมเข้าแล้วทุกคน 50 บาท แต่ว่ามันก็จะมีหักค่าธรรมเนียมไปเนาะ ก็จะได้ประมาณ 37 บาท อะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าทุกคนอยากได้มากกว่านั้น ก็คือไปโหลดเกมมาเล่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมีทิ้งท้ายคลิปเนาะว่าโหลดเกมอะไรกันยังไงนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ